สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูฟร้องในวิชานาฏศิลป์นะคะ ต่อไปนะคะครูฟร้องจะให้นักเรียนนะคะ ดูการ์ตูนเกี่ยวกับยักษ์คู่รู้คิดนะคะ แล้วคุณครูฟร้องจะถามตอนท้ายวิดีโอนะคะว่ายักษ์คู่รู้คิดเนี่ยสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ยักษ์คู่รู้คิด ตอน ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
อืม แย่จังเลย ต้นนี้อาการหนักจริงๆ คราวหน้าต้องให้ยาบำรุงซะแล้ว เรียบร้อย ไว้อีกสองสามวันค่อยมาอีกทีก็แล้วกัน เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดีนะ ตั้งใจและเอาใจใส่งานดี แต่ไปพันผ้าให้ต้นไม้แบบนั้น เดี๋ยวจะมีคนเข้าใจผิดเอาหรือเปล่านะ คงไม่หรอกมั้ง
ชัยโยวันนี้โชคดีขายของหมดเร็วแถมยังได้ทิปตั้งหลายตังค์ไปซื้ออะไรอร่อยอร่อยกินดีกว่าแล้วถ้าตังค์เหลือก็เอาไปซื้ออะไรดีนะเอ้ากระเป๋าเงินหายไปไหนเนี่ยโอ้ไม่นะเงินของฉันนะโอ้โหเจ้าพ่อผมก็ไม่รู้นะว่าเจ้าพ่อชื่ออะไรนะได้โปรดช่วยหากระเป๋าเงินให้ผมด้วยเถอะสงสารเด็กน้อยผู้หิวโหยด้วยเถอะครับเจ้าพ่อนั่นกระเป๋าตังค์ของฉันเจอแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆครับเจ้าพ่อขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเจ้าพ่อหน้าวัดศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยจ้ะแค่ขออะไรท่านก็ช่วยได้เย้เย้เย้
ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ้าวพ่อหนุ่มมานี่สิเจ้าพ่อเขาศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะขออะไรได้หมดใช่ใช่ผมมาขอให้ช่วยหากระเป๋าสตังค์นะเจ้าพ่อท่านช่วยหาให้โอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย
เดี๋ยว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 ก่อนนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ไม่สบายอยู่นะครับ ถ้ามาทำแบบนี้มันจะยิ่งแย่ไปกันใหญ่นะครับ
เจ้าพ่อไม่สบายเหรอเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ต่างหากมีคนเอาผ้ามาพันเอาไว้ยังไงเล่า
ผ้าผืนนี้ผมเป็นคนเอามาพันเอาไว้เองนะครับ เพื่อเป็นเครื่องหมายว่าเจ้าต้นนี้จะต้องดูแลเป็นพิเศษครับ
แต่เจ้าพ่อเป็นคนหากระเป๋าตังค์มาคืนให้กับผมเนาะ
เรื่องเกิดเมื่อไหร่ครับ มาดูกล้องวงจรปิดกันดีกว่า เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย คิดเองเออเอง แล้วก็ยกต้นไม้ให้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฉยเลย เรื่องบังเอิญแท้ๆ บางครั้งคนเราก็เป็นแบบนี้แหละ บางทีก็คิดไปเอง แต่งเรื่องไปเองตามที่ใจตัวเองเชื่อ โดยไม่รู้จักคิดให้ดีซะก่อน ทำให้เสียเวลาตัวเองไปเปล่าๆ ถ้ารู้จักคิดสักหน่อย คงไม่ทำเรื่องหน้าขายหน้าอย่างนี้หรอก น้องๆครับ การเชื่อโดยไม่พิจารณาให้ดีของคนคนเดียว จะทำให้คนอื่นหลงเชื่อต่อๆกันไปได้ขนาดนี้ เวลาเราจะทำอะไรหรือเชื่ออะไร ควรจะรู้จักพิจารณาให้ดีซะก่อนนะครับ เพราะทุกอย่างย่อมมีเหตุและผล เราต้องมีสติปัญญาคิดให้รอบคอบก่อนจะเชื่อเรื่องอะไรนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ การ์ตูนยักษ์คู่รู้คิดนี้เขาสอนเกี่ยวกับอะไรคะ ให้เรามีสติทุกครั้งก่อนใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเชื่อใครใช่ไหมคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง อธิบายเกี่ยวกับประโยชน์ของการประดิษฐ์ท่ารำจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ สอง ปฏิบัติท่ารำที่ประดิษฐ์จากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบตามจินตนาการ สาม ชื่นชมการแสดงท่ารำที่ประดิษฐ์จากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบค่ะ คุณครูฟ้องนะคะ ขอทบทวนเนื้อหาจากชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะ การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนะคะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนไปทั้งหมดสองลักษณะด้วยกันนะคะ หนึ่ง การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ เช่น การนั่ง การนอน การยืนนะคะ สอง การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ เช่นนะคะ การวิ่ง การเดินนะคะ การคลานนะคะ แล้วชั่วโมงที่แล้วเราก็ได้เต้นนะคะ ประกอบจังหวะเพลงชูมือขึ้นแล้วหมุนไปแล้วนะคะ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนะคะ จะมีทั้งหมดสามจังหวะด้วยกันนะคะ หนึ่ง จังหวะเพลงมาร์ช สอง จังหวะเพลงกราว สาม จังหวะเซิงนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูฟ้องจะสอนเกี่ยวกับการประดิษฐ์ท่าจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบค่ะ เป็นการฝึกจินตนาการในการสร้างสรรค์ท่าทางต่างๆ เมื่อนำท่าทางที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเคลื่อนไหวประกอบเพลงให้เข้ากับจังหวะ ก็ทำให้ท่าทางนั้นนะคะ น่าสนใจและมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างการเลียนแบบท่าทางตามจินตนาการนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ นักเรียนลองดูภาพสิคะว่าเขากำลังทำอะไรเอ่ย เขากำลังทำอะไรคะ ติ๊กตอก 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 เขากำลังทำท่าปลานั่นเองนะคะ ท่าปลานะคะ ของนาฏศิลป์นะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มือจะต่างกันเล็กน้อยนะคะ ของมือของหนูนะคะ ถ้าจินตนาการที่นักเรียนคิดนะคะ ท่าปลาก็คือทำเป็นมือประกบกันนะคะ แล้วก็สายไปมือนิ้วมือนะคะ เล็กน้อย ใช่ไหมคะ ส่วนท่าของนาฏศิลป์ค่ะ เขาจะมือซ้ายนะคะ แบมือนะคะ ตั้งมือไว้นะคะ ระดับอก ส่วนมือขวาก็แบมือเช่นกันค่ะ แต่ส่งมือไปข้างหลังนะคะ หลังจากนั้นก็สายปลายนิ้วมือเหมือนกันค่ะ ทั้งสองนะคะ พร้อมๆกัน แล้วก็สายก้นเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือการเลียนแบบท่าทางของปลานะคะ ส่วนการเลียนแบบ ลักษณะที่สองค่ะ นักเรียนลองดูซิว่าภาพที่สองเนี่ยเขากำลังทำอะไรเอ่ย เขากำลังเลียนแบบ ลักษณะสัตว์ตัวไหนเอ่ย ติ๊กตอก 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 ติ้ง ท่าม้าใช่ไหมคะ เก่งมาก ท่าม้า ท่าม้าของนาฏศิลป์นะคะ ก็จะ ต่างกะต่างกันเล็กน้อยนะคะ แค่ว่าของเรานั่งใช่ไหมคะ นักเรียนจินตนาการว่านั่งใช่ไหมคะ แต่ของนาฏศิลป์เขาจะยืนค่ะ แล้วก็กระดกเท้าด้วยนะคะ ไปข้างหลังนะคะ ส่วนมือก็จะกำมือนะคะ ทั้งสองนะคะ มือจะอยู่ต่างระดับ นะคะ อันนี้คือการเลียนแบบท่าทางของม้านั่นเองนะคะ การเลียนแบบท่าทางในลักษณะที่สามนะคะ เอ๊ะ เขากำลังทำอะไรเอ่ยเนี่ยนักเรียนลองคิดซิ ติ๊กต๊อก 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 เขากำลังทำท่าทางของอะไรคะ ท่าทางของ กวางนั่นเองค่ะ ท่าทางของกวางนะคะ ใน นาฏศิลป์นะคะ เขาจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เขาจะทำมือทั้งสองนะคะ ทำเป็น ตั้งชูสองนิ้วนะคะ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะอยู่ระดับสะดือของนักเรียนนะคะ ส่วนขาที่นักเรียนยกใช่ไหม แต่ทางนาฏศิลป์เขาจะใช้เป็นก้าวเท้านะคะ ก้าวเท้านะคะ อันนี้คือการเลียนแบบท่าทางของกวางนั่นเองค่ะ ในลักษณะที่สี่ เอ๊ะ เขากำลังทำท่าอะไรคะ กางแขน เขากำลังทำอะไรเนี่ย ทำท่าทางของอะไร ของนกนั่นเองค่ะ ท่าทางของนกนะคะ ในลักษณะนาฏศิลป์นะคะ ท่าทางของนก มือก็จะเหมือนที่นักเรียนทำเลยค่ะ แต่แค่ว่า จะทำให้มือสวยกว่านี้ก็คือ ปลายนิ้วมือทั้งสองนะคะ จะเรียงชิดติดกันนะคะ แล้วก็แบมือนะคะ คว่ำมือลงนะคะ แล้วจะงอแขนลงนิดน้อยทำให้คล้ายๆปีกนกนั่นเองนะคะ มือทั้งสองจะอยู่ระดับไหล่นะคะ ไหล่ของเรานะ งอแขนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สั่นปลายนิ้วเล็กน้อยว่าเราบินนะคะ บินนะคะ อันนี้คือท่าทางของนกนะคะ สรุปเนื้อหาค่ะ การประดิษฐ์ท่าจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบเป็นท่าทาง การเคลื่อนไหวมาประกอบเพลงให้เข้ากับจังหวะ ก็ทำให้ท่าทางนั้นน่าสนใจและมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ท่าแรกด้วยกันนะคะ ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ก็คือท่าปลานะคะ ท่าที่สอง ท่าม้า ท่าที่สาม ท่ากวาง และท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่สี่ ท่านกนั่นเองค่ะเพลงที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เพลงที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมคือบทเพลงที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับธรรมชาติ สัตว์ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราและสามารถสร้างสรรค์ท่าทางการเคลื่อนไหวประกอบเพลงได้นั่นเองค่ะตัวอย่างเพลงที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ วันนี้นะคะ ครูฟองได้ยกตัวอย่างเพลงกอไผ่มาให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ท่องเนื้อร้องเพลงกอไผ่พร้อมๆกับครูฟ้องเลยนะคะ กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหว ร้องเพลง น่าฟัง ฉันรัก รักกอไผ่จัง ฉันรัก รักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสง แดดร่ม ลมเย็น ท่องอีกหนึ่งเที่ยวนะคะ อ่ะ พร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม กอเอ๋ย กอไผ่ โดนลมไหว ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรัก รักกอไผ่จัง ซ้ำอีกหนึ่งเที่ยวนะคะ ท่อนว่า ฉันรัก รักกอไผ่จัง ช่วยกัน บังแสง แดดร่ม ลมเย็นนะคะ เดี๋ยวครูฟองจะเปิดนะคะ เปิดเพลงนะคะ เพลงกอไผ่แล้วนักเรียนสามารถร้องตามได้เลยนะคะ
กอเอ๋ยกอไผ่โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น กอเอ๋ยกอไผ่โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
ร้องได้ไหมคะ ร้องตามกันได้ไหมคะ มีใครร้องบ้างเอ่ย มีใครร้องไหมคะ ไหนถ้าใครร้องตามนะคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการแสดงท่าทางประกอบเพลงกอไผ่นะคะ เดี๋ยวครูฟร้องนะคะ จะเปิดนะคะ นักเรียนสามารถแสดงท่าทางตามวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนได้ลุกขึ้นปฏิบัติท่าทางประกอบเพลงกอไผ่กันไหมเอ่ย มีใครลุกขึ้นทำท่าทางบ้างเอ่ย ทำท่าทางเพลงกอไผ่บ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองอีกหนึ่งรอบค่ะ นะคะ เก่งมาก ประโยชน์ของต้นไผ่นะคะ ลำต้นของต้นไผ่นะคะ เอาไว้ใช้ในงานก่อสร้าง ทำตะกร้า ผลิตกระดาษ ทำเครื่องดนตรี หรือว่าเอาไว้ใช้ทำที่อยู่อาศัยนะคะ สามารถเอาทำเป็นงานศิลปหัตถกรรม เครื่องเรือนนะคะ ส่วนหน่อไม้นะคะ หน่อไม้จะเอาไว้ใช้ทำประกอบอาหารนะคะ รับประทานและใช้ปลูกเป็นแนวบอกเขตนะคะ ป้องกันลมและปลูกเป็นไม้ประดับเพื่อความสวยงามร่มรื่นได้อีกค่ะ สรุปเนื้อหาค่ะ เพลงที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม คือบทเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับธรรมชาติ สัตว์ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา และสามารถสร้างสรรค์ท่าทางเคลื่อนไหวประกอบเพลงได้ ยกตัวอย่างเช่น เพลงกอไผ่นั่นเองค่ะ ประโยชน์ของต้นไผ่นะคะ ลำต้นใช้ในงานก่อสร้าง ทำตะกร้า ผลิตกระดาษ ทำเครื่องดนตรี และสามารถทำที่อยู่อาศัยได้อีกด้วยค่ะ หน่อ หรือหน่อไม้นะคะ ใช้ประกอบอาหารรับประทานและใช้ปลูกเป็นแนวบอกเขต ป้องกันลม และปลูกเป็นไม้ประดับเพื่อความสวยงามร่มรื่นอีกด้วยค่ะ การบ้าน ให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบหลังเรียน กำหนดส่งนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนแคปหน้าจอนะคะ แล้วนักเรียนก็ส่งรูปภาพนะคะ เข้ามาในกลุ่มรายนาฏศิลป์ป สอง นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฟองก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ นักเรียน